ครับผมสวัสดีครับนะครับพรทวีพิมพ์วงศ์นะครับ วันนี้ ได้มามีโอกาสนะครับ มาที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มาเจอฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มหนูนานะครับ
สวัสดีครับ ผมจักรพงษ์เลยครับเด้อชื่อเล่นกะชื่อปักบ้านเฮาเอิ้นปักนะครับ
นะครับ อยู่ไอ้ฟาร์มหนูนาอินดี้เฮาตัวนี้เฮาเลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับ
ได้ประมาณปีหนึ่งแหละครับปี
ประมาณ
หนึ่งนี่แหละครับ ประมาณปี
ปีหนึ่งเนาะ
ครับผม
กา ตอนแรกคิดจังไดครับ คืออยากเลี้ยงหนู
เห็น คนแถวบ้านกินน่ะกับตัวผมก็กินหนูนำแหน่ล่ะครับก็เลยคิดอยากเลี้ยงอยากศึกษาก็เลยลองเลี้ยงเบิ่งครับ
ครับ ก็คือ ตอนนั้นเฮา ศึกษาในอินเทอร์เน็ตนี่บ่ครับ YouTube นี่บ่
แม่นครับศึกษาใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตสนใจก็เลยลองเลี้ยงครับ
แล้ว อ๋อแล้วก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์มา
ครับผมซื้อพ่อแม่พันธุ์
ซื้อจากไสครับ
จากชัยภูมิครับ
ให้เขาส่งมาเนาะครับเนาะ
ฟาร์ม แม่นครับส่งมา
แล้วก็มาเริ่มเลี้ยง ซื้อมาจากคู่ครับตอนนั้น
ผมซื้อมา10คู่ครับ
ตอนนี้มีจักบ่อแล้วครับ อยู่นี่
โอ้ว่ามันเกือบ50แล้วบ่ครับ40 50แล้วบ่ครับข้างในก็มีอีกครับ
แสดง โอ้แสดงว่าทางหมอง
อันนั้นต่างหากครับ อันนั้นกำลังเริ่มเฮ็ดใหม่ครับก่อเพิ่มครับ
บ้านนี้ไอ้แต่ละบ่อนี่มันมีจักตัวครับนี่
ผมบอกจำนวนบ่ได้ครับ คือ ตอนนี้หนูผมมันยังอังอยู่นะครับ ผมก็ปล่อยลงเรื่อยๆครับ
มันยังอังอยู่
ตามสภาพมันอยู่ตอนนี้ครับ แต่ก็ตอนนี้ก็สิเบิดแล้วล่ะครับ
โอ้
ขายออกไปเรื่อยครับ
นี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้อายุหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้อยู่ประมาณหนู2เดือนกว่าย่างเข้า3เดือนครับ
โอ้ตัวใหญ่ครับเนาะ
ครับ อันนี้พ่อแม่มันครับ
เริ่มเลี้ยงเริ่มจังไดครับนี่สำหรับผู้อยากเลี้ยงใหม่นะ
สำหรับผู้อยากเลี้ยงใหม่บ่ครับ ผม ได้มาผมก็ตอนนั้นมันยังน้อยเนาะผมก็แยกเอามาฮอดผมก็แยกก่อน ผู้ก็ไว้ส่วนตัวผู้ตัวเมียก็ไว้ส่วนตัวเมียครับ
ครับ
พอมันอยู่ระยะการที่สิพอผสม ผมก็เอาลงใส่กันครับ ตัวผู้กับตัวเมีย
ไอ้บ่อหนึ่งเราก็ใส่คู่หนึ่งจังซี่บ่
แม่นครับ
บัดนี้มันก็สิออกลูกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ออกลูกแล้วเราต้องแยกพ่อแยกแม่มันออกบ่ครับ
แม่นครับ
เราแยกตัวพ่อหรือตัวแม่มันออกครับหรือจั่งใดครับ
ก่อนมันสิออกลูกแยกตัวแม่ออกครับ
อ๋อไปให้มันคลอดอยู่ต่างหาก
แม่นครับผม ไปคลอดอยู่ต่างหากครับ
บัดนี้เราก็ค่อยมาลงบ่อขุนเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้ใส่อิหยังนะครับแกบบ่
ไอ้นี่คือแกบแหน่ล่ะครับ กับเศษอาหารที่มันกินเศษข้าวเปลือกเศษหยังแหน่น่ะครับ
ครับกระป๋องตัวนี้ใส่ประโยชน์อิหยัง
อ๋อ อันนี้บ่ครับ ใส่น้ำให้มัน อันนี้คือแนวให้น้ำมันครับ
อ้อให้น้ำมันบ่
ระบบมันก็คล้ายๆว่า
น้ำใส่
อะไรอะโถส้วมบ้านเราอะนะครับ
ครับ
ข้างในมันก็สิอยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวขออนุญาต
คือ นี่ครับลูกมัน
โอ้ตัวนี้กำลังออกลูกครับพี่น้อง
ครับ มันตะกี้มันได้7ตัวครับ แยกบ่ทันครับ ตัวผู้ครับ ตัดลูกมัน
ครับเหลือจักตัวนี่สองตัว
เหลืออยู่ 3ตัวบ่หรือ2ตัวครับ
บัดนี้เลี้ยงไปโดนปานใดครับเราค่อยสิได้
3 เดือนครับ
ประมาณ3 เดือนเนาะตัวนี้2
ครับ
เดือน
อันนี้2 เดือนกว่าครับ
โอ้ใกล้แล้วเนาะนี่เนาะ
ครับใกล้แล้ว
ในส่วนมากที่เขาขายเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือว่าเขามาซื้อไป
โดยรวมอะครับผมก็ทั้งสองเลยครับ พ่อแม่พันธุ์
ราคาซ้ำกันอยู่บ่ครับ
บ่ครับบ่
พ่อแม่พันธุ์นี่คือเขาเอาตัวใหญ่ให้เลยแม่นบ่
แม่นครับตัวใหญ่คู่ละ800ครับนี่ครับพร้อมผสม
ตัวนี้บ่
ใช่ครับใช่
ตัวละ800ตัวนี้จักเดือนครับนี่
ใช่ครับ ตัวนี้ หนูพ่อแม่มันคือกันครับนี่อันนี้จังลูกมันครับนี่
ตัวพ่อแม่อ๋อครับ
เมื่อกี้ก็ขายรุ่นนี้ไปครับ
โอ
รุ่น้นี้ครับ รุ่นนี้แน่กับรุ่นข้างในแน่รุ่นพร้อมผสมเลยล่ะครับ
โอ้ราคาคู่ละ800นี่เป็นด้านซ่อนเนาะ โอ้ตัวนี้ระบบน้ำมันเนาะนี่
ใช่ครับระบบน้ำมันกินก็สิประมาณนี้ น้ำมันเบิดครับ
ตัวนี้พยายามกัดมันสิออกบ่
บ่ครับบ่
หรือมันกินน้ำบ่
ครับ
โอ้เฮ็ดแบบนี้ก็ดีครับท่าเนาะ
ดีครับ
ตัวนี้
ประหยัดต้นทุน
เราเจาะแล้วก็เอาท่อ PVC มาเฮ็ดงอๆลงเนาะ
แม่นครับ
หนูก็ออกบ่ได้นำ
ครับ
ตัวนี้ครับพี่น้องคักแฮง
<laughs> ฝุ่น ค่อยได้เปิดมัน
ตัวนี้คือยังบ่ทันได้ผสมพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ
เป็น รุ่น กลางๆ
ครับกับพ่อนี่พ่อมันแม่มันครับนี่ จับได้คู่ตัวครับหนูผม
บ่กัดมือเนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่
โอ้ตัวนี้จักเดือนเหรอครับโซ่
ตัวนี้3 เดือนครับ
โอ้
3 เดือนกว่าๆ
ขออนุญาตบ๊ายบายมึงนะ
ครับผมจับข้างหลังได้ครับ
คัก โอ้แน่นอนแน่นอนบ้านนี้อาหารเขาใส่อีหยังครับให้มัน
ผมอะอาหารผมก็ใส่ ข้าวเปลือกแหน่หัวอาหารแหน่ครับหัวอาหาร3 ถ้วยหัวอาหารหนูผมใส่หัวอาหารปลาดุกครับ
หัวอาหารปลาดุก
ครับ
ก็คือแบบโปรยลงไปเลยเหรอครับ
แม่นครับ
โปรยลงไปให้มันกินยามบ้านในให้จักเทื่อครับ
ให้เวลาเดียวครับ
มื้อละเทื่อ
ยามคืนครับ ช่วงหัวค่ำนี่นะครับช่วงเราสิอันนี้
ตัวนี้ข้าวเปลือกเราก็โรยลงไปในนี้ได้บ่ครับ
แม่นครับข้าวเปลือกกับหัวอาหารก็โรยลงนำกันนี่ครับ
ก็เป็นแกลบมันตัวนี้แกลบเราต้องเปลี่ยนดูบ่ครับหรือจั่งใด
ผมเปลี่ยน เดือนหนึ่งเปลี่ยนเทื่อหนึ่งครับ อันนี้หลายเนี่ย
มีแต่ตัวใหญ่ครับบ่แม่นสิ ตัวละเป็นโล2โลพุ่นบ่ฮะ
โลตัวละโลเนี่ยครับ
โลกว่าอัน ตัวนี้พ่อแม่พันธุ์เนาะ
ครับตัวนี้พ่อแม่พันธุ์
คักๆครับมีแต่ตัวใหญ่โอ้แต่เอาซ่อนคัก โลกว่า แน่นอนแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวสิพาชมเบิ่งอีก อ๋อระบบให้น้ำสิเป็นแนวนี้เด้อครับพี่น้องบ้านเฮา
ครับ
ตัวนี้รุ่นจักเดือนบ่ครับนี่
ตัวนี้บ่ครับรุ่น2เดือนครับ2 เดือน
ประมาณ 2 เดือนเนาะ
ครับ
พวกนี้ก็เขาเริ่มขายอยู่บ่ครับซ้ำนี่หรือว่า
ยังครับยัง
จัก3เนาะ
ครับ3เดือน3เดือนกว่าครับ
โอ้
ขายจน หนูเบิดแล้วครับผมตอนนี้
ช่วงปีใหม่ว่าหันเข้ามาซื้อบ่ครับ
โอ้ยมาคู่มือครับ
บ่อยากขายก็ต้องขาย
ครับจำใจขายเอาให้แน่เอาให้แน่อยู่ เมื่อวานนี้ก็มา3คน4คน
โอ้ ครับ
มื้อนี้ก็มาครับ
อันนี้ก็ หลายๆบ่อโอ้ตัวนี้ครับพี่น้อง
ลูกครับลูก
ตัวนี้เริ่มออกลูกแล้วครับ ตัวนี้มีอันพ่อแม่บ่นี่หรือจังไหนเนี่ย
อันนี้พ่อแม่ครับ
บัดนี้เฮาเอาไว้นำกันเลยบ่ในต้นนั้นมันคือหลงมาตัวหนึ่ง
ครับ ตัวนี้ อายมันครับอายน้องตัวนี้
อืม บัดนี้ ตอนนั้นคือว่าอันไอ้พอมันกัดแต่ที่มันบ่กัดบ่ครับ
มันเป็นบางบ่อครับเป็นบางตัวผู้ครับ
ถ้าตัวใดมันกัดเฮาก็ค่อยเอาออกจังซี่บ่แต่ว่าถ้ามันบ่กัดเฮาก็ให้มันอยู่นำกัน
ใช่ครับ แม่นครับ
อืม
ลูกดกหลาย
อันนี้ลูกดกแฮงพี่น้อง
10 โตเลยเหรอครับนะ10กว่าโตเลยครับ
ครับ แบบนี้ก็เลี้ยงไปอีกประมาณสัก2 เดือนกว่าเนาะ
แม่นครับคันมันมื่นตามันกินอาหารได้มันก็ใหญ่แล้วครับ
ได้ขาย บ้านนี้ไอ้ คือ พอมันออกคอกนี่แล้วมันปีหนึ่งมันจะคอกครับ
ตามที่เขาเคยเลี้ยงได้นะครับเขาเลี้ยงได้7รอบครับแต่ผมบ่เคี่ยวหนูขนาดนั้นครับ
อืม
มันให้ลูกบ่ใหญ่ลูกบ่มกบ่งามผม หลายสุดผมก็ให้แค่4-5เทื่อเท่านั้นนะครับ
ที่หาเที่ยวต่อปีเนาะ
ครับ
โอเคกำลังขยายบ่อบ้านนี้ไอ้ ตัวนี้บ่อเฮาก็หาซื้อได้ตามอันนี้เนาะขนาด
แม่นครับ ซื้อได้ตามที่เรา
ความกว้างเท่าไหร่ครับเนี่ย
80ครับ
ประมาณ80ใส่ 2อันเป็นตอนซ่อนได้ครับ
10 ครับ
แล้วระบบให้น้ำก็สิประมาณนี้ครับ
ครับผม
เข้าท่าเข้าท่านะครับอันนี้คือ น้ำนี่เฮาให้วิตามินให้หยังอยู่บ่ครับหรือว่าน้ำเพิ่น
น้ำเปล่าน้ำธรรมดาเรานี่แหละครับ
น้ำธรรมดา
ครับ โดนๆเทื่อสิให้ครับ EM อิหยังเรานี่นะครับผ้มก็
โอ ครับ EM
สั่งมาฉีดพ่นนี่นะครับ
ฉีดพ่นก็บริเวณบ่อเฮานี่เนาะ
ครับผมในบ่อเลยครับ ถ้ามันเปียกผมก็จั่งฉีดนี่คือมันแห้งผมก็เลยบ่ฉีดนะครับ
ครับ ถือว่าแห้งแต่ว่าหน้าฝนมันน่าจะเปียกมันบ่ครับ
บ่ ครับบ่
ต้นตัวนี้ทางใต้เฮาห้องหยังอยู่บ่ครับ
สิมีแผ่นรองอยู่ครับ
แผ่นฝาปิดมันเนาะร่อง
แม่นครับแผ่นฝาปิดบ้านเราใส่ปอกโถส้วมเรานี่นะ
ครับเพื่อบ่ให้มันขุดลงไปในดินเนาะ
แม่นครับ
อันนี้กำลังเฮ็ดบ่อเพิ่มบ่ครับพ่อ
ครับ
ตัวนี้เป็นบ่อเพิ่มเนาะ
ครับผม
นะครับ ก็ เฮ็ดประมาณ2 4 5ก้อนเนาะครับเนาะอิฐ5ก้อนแล้วก็สิฉาบแม่นบ่ครับ
ครับครับ
ตัวนี้เพื่อที่จะเลี้ยงขุนเนาะ
ครับ
เลี้ยงขุนเลี้ยง
เลี้ยงขุน
ขยายออกมานะครับเพราะว่าทางในนี่มันเป็นทอนะครับแล้วก็ ตอนนี้หนูเพิ่นเริ่มอังว่าซั่นเถาะแต่ว่าบางปีใหม่นี่ก็ ขายไปอย่างเมามันเลยเนาะพอเนาะรับทรัพย์กันขนาดเลย ตัวนี้คือทางนอกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งทางในเพิ่นว่ามีทางในนำ
เปิดอันใหม่ต้นตะลุมบอกคนครับถอดขึ้น
โอ้ โอ้มี ลัก ล็อกอยู่ นะครับโอ้โหอันนี้ทางข้างในนะครับ โอ้หลายบ่อครับพี่น้อง นี่นะครับก็คือระบบน้ำเพิ่นเฮ็ดนะครับ ใส่ขวด สุราบ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องนะครับ ตัวนี้คือแบบ ใส่ของเหลือให้เป็นประโยชน์เนาะครับเนาะมาเฮ็ดงอแล้วก็สิงอขึ้นเทิงๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสิพาพี่น้องเบิ่งเปิดไฟก่อน ตัวนี้ใช้เป็นกระเบื้อง กระเบื้อง อุ้ยตัวนี้ พาพี่น้อง มีลูกครับมีลูกมันนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะมี ตัวนี้น่าจะเป็นแม่นะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่นะครับตัวนี้ลูกเกิดใหม่นะครับ นี่ครับ ใส่ไฟ น่าสีเหลี่ยมตาในอยจังหน่อย นะครับตัวนี้เพิ่งคลอดได้บ้านโดนนะครับ อ๋อเป็นตาออนซ่อนครับนะครับอันนี้ก็เลี้ยงไปอีกประมาณ3 เดือนเนาะก็ได้ขายนะครับ นี่นะครับ ตาออนซ่อนเดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้ก่อนรู้สึกว่ามันสิ กวนมันแหน่จังหน่อยนะครับโอ้หลายบ่อหลายบ่อ นะครับ นี้ นี่ก็อีกนะครับตัวนี้ ประมาณ 2-3 ตัวนะครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้ อันนี้รุ่นพร้อมผสมครับพี่น้อง นะครับตัวใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นนะครับ บ้านนี้เฮาเบิ่งตัวแม่ตัวผู้นี่บ่ยากเนาะครับเนาะ
แม่นครับ มันก็มี
ดูที่หางเนาะ
เบิ่ง
เบิ่ง
แม่นบ่ครับ
ตัวมันเลยแหล้วเบิ่งหำเบิ่งหยังมันนั่นละ
โอ้มันเป็นหางลี่ๆ
ดอ
กับหางล่ำ
เบิ่งเพศเบิ่งหยังคือกันนั่นละครับ
ๆ <laughs> นะครับตัวนี้ก็คือคู่ละ
800
800นะครับผู้ใดสนใจก็
ครับ
อย่าลืมทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับ ทั้งเบอร์โทรนะครับกิ่งกลางกันเข้ามานะครับตอนนี้ก็มีไม่มากนะครับเพราะว่าขายไปตลอดเลยช่วงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาผู้ใดอยู่บ้านไกลบ้านไกลก็แวะเข้ามาเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ นะครับหนูนาอินดี้นะครับบ้านเปือยนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้ไอ้มันมีไข่มีหยังอยู่บ่ครับ
บ่ครับบ่มีเลยตั้งแต่เลี้ยงมาบ่ทันมีโรคมีหยังเลยครับ
อ๋อจาก
ส่วนมากที่ตายก็คือมันกัดกันตายครับ
กัดกันตายเนาะอันนี้คือพ่อแม่แม่พันธุ์ที่เฮามา10คู่นั่นแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ 10คู่
ก็ขยายออกมาประมาณนี้ปีหนึ่ง
แม่นครับ ในระยะเวลาปีหนึ่งครับปีหนึ่งพอดีเลยครับ
ประมาณปีหนึ่งเนาะเกือบ50บ่อครับพี่น้องกำไรล้วนๆนะครับ
ครับกำไรแหน่
<laughs> กำไรล้วนๆก็คือใส่อาหารก็คือเป็นอาหาร
ครับ นี่ครับหัวอาหารมัน
ปลาดุก
หัวอาหาร
โอ้ตัวนี้คือผสมมาไว้เรียบร้อย
แม่นครับ ผสม
นะครับมีอาหารปลาดุกใหญ่เนาะแล้วก็ข้าวเรานี่แหละนะครับ
มันบ่ได้ขายออกไปนำ
แม่นแม่นแม่นแต่เขาราคาบ่แพงนี่เนาะ
แม่นครับ
เอามาเลี้ยงหนูซะนะครับโอ้อันนี้คืออาหารนะครับ เราก็ให้ตอนเย็นเนาะเราก็ตักให้หลายปานใดครับ
ตามจำนวนหนูครับ
ให้หลายกับบ่ผิดหรอกเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับคันผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรอีหยังเนาะครับ
064-995-1805 ครับ
ครับหรือว่าใน Facebook ก็มีเนาะ
ครับ เฟซบุ๊กก็มีครับ ขึ้นโชว์อยู่ครับ แล้วก็
Facebook อีหยังครับ
เฟซบุ๊กผมนี่ก็นายจักรพงษ์ ศรีสำอางครับ
ที่อยากจะเลี้ยงนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะ
แม่นครับยินดีให้คำปรึกษา
แล้วก็
หรือสิมาเบิ่งก่อนก็ได้ครับ
สะ
ก่อน ถ้าสนใจครับ
ครับมีทั้งหนูพันธุ์ขายแล้วก็
หนูเนื้อครับ
หนูเนื้อนะครับเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มเฮาก็อยู่ไสก็ครับ
อยู่บ้านเปือยครับ
บ้าน
ก่อนสิฮอดบ้านเปือยสิมีป้ายเขียนบอกอยู่ครับ หนูนาอินดี้ครับ
นะครับ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณน้อง
จากปักครับ ปักน้องปักครับ
ปักเนาะ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ